สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป ไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนธันวาคม 2568 เป็นของคนที่เกิดวันจันทร์ การดูดวงนะเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และอะไรที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะ เช่นหลักพรหมวิหาร4หลักอิทธิบาท4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินนะคะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้ สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในเดือนนี้เดือนธันวาคมเนี่ย ไพ่เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเลือกกันมา12 ใบนะ 12 ใบนี่คือ 12 ตำแหน่งนะคะ ได้ไพ่ครบแล้ว 12 ใบค่ะ เรียงหน้าไพ่กัน เรามาดูความหมายกันนะคะ วันใบแรกเนี่ยเป็นตัวแทนของคุณเลย เป็นตัวตนของคุณเลย เป็นดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีเนี่ย ก็มองว่าบางทีอ่ะในเดือนนี้คุณต้องมีความขยันมีความอดทนนะ แล้วต้องมีความละเอียดรอบคอบในการที่คุณจะทำอะไรก็ตาม เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์คุณเอง ความรู้คุณนี่แหละ ที่จะช่วยคุณได้ในเดือนนี้นะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการเดินทางไปอบรมสัมมนาเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ในเดือนธันวาคม แต่ทีนี้ เราก็ต้องว่าการอบรมสัมมนาเนี่ยอาจจะเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของความไปอบรมในเรื่องอะไรล่ะ วิชาการก็ได้ อบรมเฉพาะทางก็ได้ อบรมในเรื่องของการพัฒนาความรู้ก็ได้เหมือนกันนะ ในเดือนนี้นะ แต่หลักๆเลยเนี่ยขึ้นเป็นดาวอังคารกับพฤหัสบดีเนี่ย คิดว่าอะไรไหม ถ้าคุณขยันมีความอดทนในสิ่งที่คุณทำนะ คุณจะเกิดสิ่งดีๆกับคุณเองนะคะ แต่จะเกิดมากเกิดน้อยแตกต่างกันในพื้นเดิมของแต่ละคนด้วยนะ ทีนี้ที่การเงินกันบ้าง การเงินของนะคะ คุณเป็นดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าคู่เสี้ยนศัตรู แสดงว่าการเงินน่ะ เรามองก่อน ถ้าได้เนี่ยก็ได้น่าจะได้จากการที่คุณมีความขยันความอดทนของคุณเอง ได้จากความรู้ความสามารถของคุณ ได้จากสิ่งที่คุณทำมานานแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่า คุณทำอะไรกันมาเนี่ยจะได้จากตรงนั้นด้วย หรือเป็นเรื่องของ อะไรเก่าๆ จะเป็นรายได้ให้คุณ ทีนี้อะไรเก่าๆจะเป็นรายได้ให้คุณเนี่ย บางคนเนี่ย อย่างคนที่ค้าขายในเรื่องของ ของเก่าของโบราณอาจจะได้เงินก็ได้ค่ะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้จาก การเกี่ยวเรื่องความสวยความงามของกินของใช้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็นึกไปดูแต่ละคนว่าจะรูปแบบไหน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของลักษณะว่าเป็นของขวัญก็ได้นะ ในเรื่องการเงินนี้ ทีนี้ ศุกร์กับเสาร์เนี่ยเป็นคู่เสี้ยนศัตรู เราก็มองได้เลยว่า อาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้น ทีนี้รายจ่ายเกิดขึ้นเกิดขึ้นในเรื่องอะไร บางคน ไปใช้จ่ายในการซื้อของกินของใช้ของสวยของงาม หรือการทำศัลยกรรม หรือบางคนก็จะมีความทุกข์ความเครียดเกี่ยวเรื่องการเงินที่มันไม่พอจ่ายในเดือนธันวาคม อย่าลืมว่าเดือนธันวาคมเนี่ยมันมีงานเลี้ยงเยอะใช่ไหมคะ ทีเนี้ยคุณสิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณได้เงินแล้ว คุณก็ทำบัญชีไว้เลยว่า เนี่ยเดือนหน้าฉันจะต้องจ่ายอะไรไหมเขียนเลยอะไร คุณจะได้เห็นว่าคุณจะมีรายจ่ายอะไรเกิดขึ้นไหมนะคะ แต่ทุกคนต้องบริหารจัดการกันเนาะ เรื่องรายจ่ายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีเนี่ย มันจะมีตรงนี้ แต่วงเล็บว่าถ้าคุณเป็นคนสายบุญ คนสายบุญเนี่ยจะพ้นวิกฤตเรื่องการเงินติดขัดได้ใน2กรณี 1 อาจจะมีคนช่วยเหลือ 2 ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ มันอาจจะเกิดสิ่งไม่คาดคิดทำให้คุณมีเงินเข้ามาหมุนก็ได้นะสำหรับบางคน ทีนี้ก็ขอเตือนเรื่องการเงินหน่อย การเงินเนี่ยถ้าคุณที่เกิดวันจันทร์ ปัจจุบันคุณมีเงินเก็บคุณมาถูกทางนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีเงินเก็บ เราต้องกลับไปดูวิธีการใช้เงินของเราเนี่ยว่า ทำไมเราใช้เงินแบบไหน เราถึงไม่มีเงินเก็บ เพราะเงินเก็บจะเป็นประโยชน์ต่อคุณเองนะ เวลาคุณเกษียณ คุณมีเงินเก็บคุณไม่เดือดร้อน แต่ถ้าคุณเกษียณคุณไม่มีเงินเก็บเนี่ย คุณเองอะ ไม่มีญาติพี่น้องดูแล ไม่มีลูกหลานดูแล ถึงเวลางั้นคุณก็ต้องกลับไปทำงานเลี้ยงชีพตัวเองใช่ไหมคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามีเสียง เขากำลังก่อสร้างกันเสียง น้องหมาทั้งหลาย ทีนี้ เราก็มาพูดถึงในกรณีคนที่ รายจ่ายมากกว่ารายรับ อันเนี้ยคุณทำบัญชีคุณจะเห็นว่าในบัญชีค่าใช้จ่ายของคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นไหม เช่นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ย อันเนี้ยทุกคนต้องบริหารจัดการให้ดีๆ อะไรเดือนเนี้ย ถ้าเรายังไม่จำเป็นที่ต้องซื้อ เบรกไปก่อนค่ะ เก็บเอาไว้ซื้อเดือนหน้าก็ได้เนาะ ดูว่าเพราะว่าเดือนนี้คิดว่ารายจ่ายทุกคนน่าจะเยอะแน่นอน งานเลี้ยงเอ่ยของขวัญปีใหม่นะคะ ก็ต้องดูดีๆนะ ก็ให้ทุกคนบริหารจัดการกันนะคะ ทีนี้เรามาที่ตำแหน่งสหชะกันบ้างสหชะเนี่ยความหมายหลากหลาย เพื่อนฝูงเองก็ได้ คนรอบตัวสังคมรอบตัวเองก็ได้ การเดินทางก็ได้ การประสานงาน หรือการติดต่อสื่อสารรวมถึงสื่อออนไลน์เอง ประชาชนก็ได้ค่ะ ลูกค้าก็ได้ การสังสรรค์ก็ได้ ทีเนี้ยหน้าไพ่เป็นดาวอังคารกับพุธเนี่ย คู่นี้เขาเรียกคู่วิวาทะ คู่ขัดแย้ง เราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารใช่ไหมคะ หรือกับเพื่อนฝูงเราเองเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาอะไรกัน พูดกันไม่เข้าใจ หรือลูกค้าก็ได้ บางทีเราอาจจะเจอลูกค้าที่พูดตรงไปตรงมาไหม เราจะมีวิธีการจัดการยังไงดี หรือตัวเราเอง อาจจะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา พูดจาโผงผางเอกเสียงดัง บางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะ รวมถึงในเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆเหมือนกันค่ะจะมีการทำสัญญาอะไรกันขึ้นไหม ดูดีๆ อ่านเรื่องของรายละเอียดให้ดีๆ แม้กระทั่งเอกสารของคุณที่คุณใช้เนี่ย มันจะมีการ เก็บให้ดีๆ เช็คกันให้ดีๆนะคะ ว่าเราไปทำอะไรเนี่ย เอกสารครบถ้วนไหม อันนี้มันหมดอายุไปยัง หรือ คนที่เป็นแอดมินเอง การโต้ตอบใดๆกับลูกค้าเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ ลองไปเอาไปปรับเปลี่ยนใช้กันดูเนาะ ทีนี้อยู่ที่ตำแหน่งพันธุบ้าง ตำแหน่งพันธุเห็นไหม เป็นดาวอาทิตย์กับดาวเกต ดาวอาทิตย์กับดาวเกตเนี่ย พันธุหมายถึงเรื่องคนในครอบครัว บ้าน ที่ดิน รถ ในที่ทำงานก็ได้ มีดาวเกตมีตรงเนี้ย ดาวเกตเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด จะเกิดขึ้นในเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้ เกิดขึ้นแบบไหน อาทิตย์ กับเกต ความใจร้อน นี่แหละ ความใจร้อนมันจะมีความทำให้เราหงุดหงิด ความหัวเสีย ความวิตกกังวลต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวเอง บ้าน รถที่ดินในที่ทำงาน บางทีการคุยกันอะไรกันน่ะ บางคนน่ะคุยกัน อาจจะมีเรื่องอะไรคุยกันเนี่ย แล้วมีความอารมณ์ใจร้อนเกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่าลืมนะ สาชาคุณอะ ดาวเนี่ยมันเป็นคู่วิวาทะ คู่วิวาท ทุกอย่างเนี่ยจะคุยอะไรกันขอให้ใจเย็นค่ะ รวมถึงการอาจจะมีการซื้อขายบ้านที่ดินเกิดขึ้น โดยที่ไม่คาดคิดก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีการเดินทางไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวเรื่องคนในครอบครัวคุณเอง ในที่ทำงานบ้านรถที่ดินก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยแต่ละคนเนี่ยจะไปขอกันในรูปแบบไหน ขอขายบ้านได้ไหม ขอขายรถได้ไหม หรือยังไง ว่าไป หรือบางคนอาจจะมีการ ซ่อมแซมในเรื่องของ บ้านรถที่ดินเกิดขึ้น แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของ สายไฟ ในบ้านเอง ทีนี้ สายไฟต่างๆ ฟืนไฟต่างๆเนี่ย อะไรที่เกี่ยวกับไฟต้องระมัดระวังนิดนึง แต่มองได้อีกอย่างนะ ถ้าไม่เกี่ยวกับฟืนไฟ เรื่องของอารมณ์ร้อนทั้งหลายนี่แหละ อาจจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะได้ดูแต่คนเนาะ ทีนี้เรามาดูที่ ตำแหน่งปุตตะมั่ง ปุตตะ หมายถึงอะไร ปุตตะหมายถึงบุตรบริวาร รวมถึงเรื่องสัตว์เลี้ยง โปรเจกต์ต่างๆ การเดินทางระยะ สั้น หน้าไพ่เนี่ยเป็นพระราหู พระราหูนี่คือเรื่องของ การลุ่มหลงมัวเมา การเสี่ยงโชคก็ได้ อะไรที่เป็นพวกการพนันขันต่อก็ได้นะ เนี่ยดูว่าบุตรบริวารเราไปเกี่ยวข้องเรื่องพวกนี้ไหมนะคะ หรือ บุตรบริวารเราอาจจะเป็นสายมูก็ได้ มูรวมไม่หมด แต่ทุกอย่างจะเป็นสายมูหรือจะไปดูหมอดูอะไรเงี้ย เราเองขอให้มีเหตุและมีผล คือเชื่ออะไรต้องพิจารณากันให้ดี ใช้วิจารณญาณกันให้ดีๆนะคะ ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องดูนะ หรือบางคนเนี่ย โปรเจกต์คุณเองไปเกี่ยวข้องกับ คนต่างถิ่นต่างแดนไหม นักธุรกิจไหม แล้วทุก ผู้นำท้องถิ่นนักการเมืองหรือเปล่า ดูให้ดีๆค่ะ เพราะพระราหูเนี่ยก็หมายถึงการหลอกลวงได้เหมือนกันนะ ใครจะชวนทำอะไร คุณก็ดูให้ดี บุตรบริวารคุณเนี่ยช่วงนี้ ติดเกมไหม หรือเขาไปแนวไหน ให้ดูตรงนั้น เราเองก็ต้องระมัดระวังได้เหมือนกันเนาะ ก็ต้อง อบรมเลี้ยงดูกันดีๆว่าการเล่นเกมเล่นได้ แต่ก็พอประมาณ หรือบางคนเนี่ย ไปติดเรื่องของการพนันขันต่อมันก็มีใช่ไหมคะ เนี่ยพวกออนไลน์อย่างเงี้ย ก็แนะนำลูกหลานดูดีแล้วกันนะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งอริบ้าง อริคือ เป็นสิ่งที่ต้องพยายามทำหรืออะไรประมาณนี้นะ มันก็มองได้หลายมุมนะ ทีนี้เป็นดาวเสาร์นะคิดว่างี้อริในมุมบวกก่อน สิ่งใดที่คุณจะพยายามทำในเดือนธันวาคม คุณ เหนื่อยแน่นอน ดาวเสาร์ ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ระยะเวลาในการทำสิ่งนั้น จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ถึงบอกว่าเราก็ดูว่าโปรเจกต์ต่างๆที่คุณทำมาเนี่ย ก่อนหน้านี้คุณทำอะไรมาล่ะ นั่นน่ะ มันต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอย ก็ดูว่าแต่ละคนน่ะคุณทำอะไรกันอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าได้มองอริในมุมลบมั่ง อริในมุมลบเนี่ย คือปัญหาอุปสรรคโรคภัยคือใครล่ะ อริคือศัตรูเก่าศัตรูใหม่คู่แข่งขันทางการค้า เจ้าหนี้ก็ได้หนี้สินก็ได้ บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เป็นปัญหาให้กับคุณ เป็นปัญหาในแบบไหน ก็ให้ดูที่สถานการณ์ของแต่ละคน แต่ถ้าเป็นโรคภัย เกี่ยวกับเรื่องของฟัน เข่าก็ดูโรคเกาต์เส้นประสาท ประสาทกินก็ได้นะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเรื่องของคนที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมเอง หรือ กรรมกรก็ได้ รวมถึงเกษตรกรก็ได้ โรงงานคนรับซื้อของเก่าก็ได้ หรือคนที่ค้าขายวัตถุ โบราณก็ได้ ที่จะสร้างปัญหาคุณ แต่ต้องดูว่าบริบทคุณน่ะเกี่ยวข้องเรื่องพวกนี้หรือเปล่า โรงงานต่างๆเนี่ย อันนี้ต้องไปดูนะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาเป็นดาวเสาร์เนี่ย สิ่งที่คุณเจอจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขอดทนรอคอยนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆแก้ไขไปเนาะ ทีนี้ตำแหน่งปัตตานีมั่ง ตำแหน่งปัตตานีคุณเป็นดาวพุธกับดาวศุกร์ คู่ คนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่เนี่ย ความรักคุณอะจะมีความโรแมนติกกันมากขึ้น มีความหวานแหววกันมากขึ้น มีการที่จะเดินทางพากันท่องเที่ยว ไปสถานที่ติดน้ำ ไปที่สวยๆ มีการซื้อของขวัญให้เกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ก็มองอีกว่า ถ้า คู่คุณหรือตัวคุณเองเป็นคนมีเสน่ห์ ก็ต้องระมัดระวังว่าจะมีคนอื่นเข้ามาชอบ แต่ทีนี้ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณแต่งงานแล้วคุณไม่ก้าวขาออกไป ปัญหามันไม่มีตามกลับมานะคะ แต่ให้มองอย่างว่าบางทีมุมกลับ ถ้าตัวคุณหรือคู่ครองคุณไปชอบคนสวยคนหล่อ คุณไม่ก้าวขาออกไป ปัญหาก็ไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน เรื่องความรักเนี่ยมันอยู่ที่ตัวของคนสองคนนะดูดีๆนะคะ ทีนี้เรามองในมุมของคนที่เป็นคนโสดบ้าง เอาคนโสดคนที่คุณจะคุยผ่านแอปอะไรต่างๆเนี่ย คุณเนี่ยจะเจอคนที่พูดจาเก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ พูดจาหวาน พูดจาที่รู้จักเอาอกเอาใจคุณเอง ระมัดระวังในการเจอหน่อย มันมีโอกาสที่จะ ทำให้ ต้องไปใช้ชีวิตคู่อยู่กันก็มีนะ เนี่ย ความโรแมนติกต่างๆเนี่ย ระมัดระวังนิดนึง อย่าเชื่อใจคนง่ายนะคะ ขอให้มีสติในการที่คุณเจอใครเนี่ยดูกันให้ดี ใช้ระยะเวลาหน่อย ส่วนใครที่ความรักผิดหวังตลอดเนี่ย ฝากบอกนิดว่าคุณลองมาดูดวงแบบ วางลัคนาราศีดูนะ เรื่องความรักคุณดีไหม อันที่ดีก็ มีไป แต่ถ้าไม่ดีให้ไปโฟกัสเรื่องการงาน การเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะค่ะ คุณจะไม่พบความผิดหวังอีก แล้วคุณมีเวลาแล้ว คุณไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต ให้ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดที่คุณอยากได้ หาเงินทองได้เยอะเที่ยว ไม่ต้องไปเปย์ใคร เพราะส่วนใหญ่ใส่เปย์ผิดหวังว่าสมหวังนะ แล้วใครที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย บอกเลยว่าลองถามใจตัวเองให้ดีๆว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยากันหรือยัง ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะแต่ละศาสนาก็มีข้อจำกัด นิสัย ไลฟ์สไตล์เนี่ยไปด้วยกันได้หรือเปล่านะคะ ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะ ทีนี้เรื่องตำแหน่งมรณะบ้าง ตำแหน่งมรณะคือเป็นดาวจันทร์กับดาวเกต มรณะเนี่ย ในมุมบวกเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ หรือบุคคลอื่น เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย ทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดน หรือมีเกณฑ์ห่างกันเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน แต่หน้าไพ่เป็นดาวจันทร์กับดาวเกตก็มองอย่างนี้ อาจจะเป็นเรื่องของ คุณอาจจะมีไป อยากเสริมสวย อยากสวย อยากเสริมสวยความงาม บางคนอาจจะมีการไปทำศัลยกรรมหน้าอกไหม อันนี้ต้องดูนะคะ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามนี่แหละ หรือบางคนอาจจะมีการ ไปปฏิบัติธรรมถือศีลก็ได้นะคะ อันนี้ให้ดูนะ ก็ลองไปดูกัน ทีนี้ถ้าเรามองในมุมลบบ้าง มุมลบเนี่ย มรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยคือใครล่ะ ตัวเราเองก็ได้ บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยแหละ จะเป็นปัญหา เป็นปัญหาอย่างไร หน้าไพ่คือจันทร์กับเกตใช่ไหม บางคนเนี่ยจะมีความเครียดวิตกกังวล มีความหงุดหงิดเกิดขึ้น หรือ มีความโลเล มีความลังเล ไม่แน่ใจเกิดขึ้นก็ได้ ก็ให้ดูแต่ละคนนะคะ ว่าคุณจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ วันดี แล้วก็ระมัดระวังนิดหนึ่ง การเดินทางทางน้ำเอง ก็ต้องระมัดระวัง บางทีเราอาจจะเดินทางไปแล้วไปเที่ยวไหนเนี่ย ไปเจอน้ำท่วม ก็ไม่ได้ไป ก็ต้องยกเลิกไปใช่ไหมคะ หรือ การเดินทางเนี่ย เขาให้มีการใส่ชูชีพได้ ก็ใส่ชูชีพซะ ถ้าคุณเที่ยวทางทะเลนะ อันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงค่ะ ทีนี้ที่ตำแหน่งสุภาบ้าง ตำแหน่งสุภาเนี่ย เป็นดาวพฤหัสบดีเนี่ย สุภาคือตัวแทนของคุณพ่อ เจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ การเดินทางไกลก็ได้ค่ะ การ connection ก็ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ ค้ำประกันก็ได้ เป็นพฤหัสบดีเนี่ย ก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ดีนะ คิดว่าอย่างนี้ บางคนอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อเนี่ย ให้ความสนับสนุนตัวคุณ ช่วยเหลือตัวคุณก็ได้นะ หรือบางคนก็จะได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่เองนะคะ จะได้ยังไงก็ต้องดูนะ บางคนโชคดีหน่อย อาจจะเรื่องของการ ได้ตำแหน่งงานใหม่ก็ได้ หรือบางคนได้ connection ในเรื่องของ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนก็ได้นะคะ บางคนจะได้เดินทางไกลไปในประเทศที่ใหญ่ๆนะ ก็เป็นประเทศที่สมบูรณ์ มีเขาเรียกว่า ประเทศนั้นน่ะ ไม่ได้ขาดแคลน เป็นประเทศที่เจริญแล้วอะที่พัฒนาแล้วนะคะ ตามนี้นะ ทีนี้อยู่ที่การงานคุณมั่ง การงานคุณอ่ะเป็น เรื่องทั้งการงานการเรียนเนี่ยนะ ตำแหน่งกรรมะเนี่ย เป็นดาวพุธกับดาวเกตใช่ไหมคะ การงานคุณเองเนี่ย มองอย่างว่า ใครที่ทำงานเกี่ยวกับคำพูดไหม มองคู่กับดาวเกตต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด คำพูดยังไงล่ะ อาจจะเป็นตัวเราก็ได้หรือลูกค้าก็ได้ที่เราไปติดต่อแม้กระทั่งเอกสารสัญญาต่างๆถ้ามีดูกันให้ดีๆหรือทำงานเกี่ยวกับเอกสารแล้วเนี่ยเอกสารเนี่ยมันครบไหมมันมีการหายไปไหมเก็บให้ดีๆค่ะนะ หรือบางคนก็อาจจะมีความเครียดวิตกกังวลเรื่องของการงานเนี่ย กลัวว่า งานเนี่ยมันจะถูกการแก้ไขไหม ถ้ามันมีการแก้ไขเกิดขึ้นค่อยๆแก้ค่ะ คุณมันก็จะมีหนทางให้แก้ไขเนาะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะขอเรื่องการงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองเรื่องการเรียนก็ได้นะคะก็ต้องไปดูนะว่าจะขอกันในรูปแบบไหนนะ แต่เพียงว่าก็ต้องระมัดระวังหนึ่งเพราะดาวเกตเป็นเรื่องของ สิ่งที่ไม่คาดคิดเพราะสิ่งที่ไม่คาดคิดมันมองได้หลายมุมก็อยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยเราทำงานแบบไหนแบบที่บอกอ่ะเพราะไพ่ใบแรกคุณเห็นไหม มันเป็นอังคารกับพฤหัสบดีเนี่ยก็มองว่าอย่างน้อยอ่ะการทำงานต่างๆคุณต้องใช้ความขยันความอดทนของคุณเอง แล้วก็เป็นเรื่องของ ความละเอียดความรอบคอบความรู้ที่คุณมีเนี่ย ถ้าเราทำงานละเอียดรอบคอบเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนิดนิดหน่อยๆนะยังแก้ไขกันทันนะคะก็ลองดูแต่ละคนเนาะ ทีนี้เรื่องของการงานก็คิดว่าบางคนน่ะอยากลาออกจากงานไม่อยากทำแล้วเพราะอาจจะเจอปัญหาเยอะบางคนนะ อันนี้ใจเย็น ทำงานที่เดิมก่อนคุณลองเสียเวลาไปดูดวงว่าคุณมีดวงที่จะทำธุรกิจเองกันบ้างไหมถ้ามีก็ทำไปแล้วดูในหุ้นส่วนกับบริวารแต่ถ้าดวงเราเนี่ยต้องเป็นลูกน้องเขาเนี่ยก็นำเงินเก็บไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมหรือออมทองก็ได้ค่ะแต่ทุกการลงทุนคุณต้องศึกษารายละเอียดที่ดีๆไม่แนะนำให้ออกเงินกู้ส่วนใครที่จะลาออกแล้วมาทำธุรกิจคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณก็ต้องตั้งใจนะถ้าคุณต่อยอดสำเร็จธุรกิจแบบนี้เจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะคะส่วนใครที่ธุรกิจมีปัญหาก็กลับมามองที่ปัญหาเราเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากตัวเราไหมเช่นความขยันความเอาใจใส่ของเราน้อยลงไปหรือเปล่าให้เปรียบเทียบที่ตอนธุรกิจคุณเจริญรุ่งเรืองคุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหนหุ้นส่วนบริวารแต่ละแผนก ตัวผลิตภัณฑ์ปัจจัยภายนอกเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเดาได้นะ ปัจจัยภายในเป็นสิ่งที่คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้คืออะไรบ้างอะตัวบุคคลตัวผลิตภัณฑ์การตลาดระบบวิธีการทำงานต่างๆหรือจะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยใช้ด้วยก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องดูแต่คนเนาะ ทีนี้เราดูที่ตำแหน่งราพะบ้าง ตำแหน่งราพะคุณเนี่ยเป็นดาวดีกับดาวเสาร์มองนี้ว่า บางคนน่ะ จะได้จาก ลาภคุณน่ะได้จากความรู้ความสามารถของคุณเองนั่นแหละ หรือบางคนได้จากของเก่า ของเก่าคืออะไรอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องมรดกก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องของ สิ่งเก่าๆของคุณ อาจจะเป็นใครเขา เอาหนี้มาคืนคุณก็ได้นะคะ เราก็ต้องว่าเรามีอะไรเก่าๆบ้างเนาะของแต่ละคน หรือบางคนได้จาก ทางไกล ได้จากคนเก่า ทีนี้ก็ต้องดูว่าได้กันรูปแบบไหน อย่าไปพุ่งเป้าเรื่องการเสี่ยงโชคซะทีเดียวนะ ก็ให้ดูดีๆ ทีนี้ดูที่ดาวอังคาร อยู่ที่ตำแหน่งวินาศบ้างค่ะ ตำแหน่งวินาศคือสิ่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ หรือเป็นตำแหน่งที่ถูกปกปิด แล้วก็ หมายถึงคนใกล้ตัวก็ได้ ถ้าตามหน้าไพ่เป็นดาวอังคารดาวศุกร์เนี่ย เรามองในมุมบวกกันเนาะ คุณจะได้คนใกล้ตัวช่วยเหลือ หรือ คนในเครื่องแบบ หมอฟันก็ได้ หมอผ่าตัดก็ได้ หรือช่างซ่อมต่างๆทั้งหลายก็ได้นะ แล้วก็ในเรื่องของมีเงินเข้ามาช่วยเหลือ หรือสถาบันการเงินเองก็ได้ค่ะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเนาะ แต่ทีนี้ต้องดูว่าในบริบทของแต่ละคนเนี่ย เรามีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลประเภทนี้ไหม เนี่ยแหละเขาจะช่วยเหลือคุณ แต่ทีนี้เรามองในมุมลบมั่ง มุมลบเนี่ยวินาศคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ บุคคลที่กล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยก็สามารถเป็นปัญหาอุปสรรคคุณได้ แต่ทีนี้ถ้ามันมีเกิดขึ้น ยังไงอ่ะยังแก้ไขกันได้ยังมีอาจจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือทำให้ปัญหาตรงนี้ที่คุณเจอคลี่คลายไปทางที่ดีนะคะ ก็คือตามนี้เนาะ ตามหน้าไพ่ ทีนี้เราเรื่องสุขภาพบ้าง สุขภาพอ่ะ ก็เป็นเรื่องอะไรบ้าง จะเรียกกันเรื่องของเนี่ยออฟฟิศซินโดรม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ ใบหน้า ศีรษะ ไมเกรน ฟัน เข่า กระดูก โรคเกาต์ เส้นประสาท แล้วก็เรื่องของ ประสาทกินก็ได้ รวมถึงในเรื่องของ ความเครียด ความวิตกกังวล ความหงุดหงิด ระบบน้ำย่อยอาหาร หน้าอก กรดไหลย้อน ระบบต่อมน้ำเหลือง ระบบขับถ่าย คอ หลอดลม ก้น ก้นกบ มดลูก ต่อมลูกหมาก ทุกคนมีการตรวจสภาพร่างกายประจำปีใช่ไหมคะ ลองสังเกตเรื่องของน้ำตาลไขมันดูว่าสูงไหม ถ้าสูงก็ถึงว่าออกกำลังกายแล้ว แต่ทีนี้ ทุกคนก็ออกตามที่คุณชอบ แต่ถ้านั้นแนะนำเนี่ยเป็นการเดินวันละ5กิโลสัก6เดือนทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ยก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้นะคะ เพราะเราเข้าสังคมผู้สูงอายุละส่วนใครน้ำตาลไขมันปกติออกกำลังกายเหมือนกันค่ะร่างกายจะได้แข็งแรง ทีนี้ใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งว่าไพ่มหัศจรรย์เนี่ยอยากจะแนะนำให้คุณไปทำบุญที่ไหนกันเป็นการเสริมดวงทุกเรื่องเลยนะเดี๋ยวเลือกกัน3ใบค่ะ ใบแรกเขาให้คุณ ไปไหว้พญายมราชเนาะขอเรื่องความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยอายุยืนนะคะ ใบที่2จิตอาสา ใบที่3ปรับฮวงจุ้ยทีนี้บอกนิดนึงเรื่องการปรับฮวงจุ้ยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทุบบ้านตัวเองนะปรับฮวงจุ้ยคือเป็นเรื่องของธรรมชาติบ้านเราอะไรที่มุมมืดเนี่ย จัดให้สะอาดให้เรียบร้อยให้มีแสงไฟเข้าถึงหรือในบ้านเราเองอะมุมไหนมุมมืดสิ่งของอะไรที่เป็นของเก่าเก็บโละออกให้หมดค่ะมันทำให้บ้านเราดูปลอดโปร่งโล่งสบายตามันก็เป็นการปรับฮวงจุ้ยเหมือนกันนะหรือปรับด้วยวิธีนี้ก็ได้ห้องนอนคุณเองคุณจัดห้องให้เรียบให้สะอาดเรียบร้อยทำให้ห้องคุณมีกลิ่นหอมคุณอาจจะเปลี่ยนเรื่องการหันหัวนอนก็ได้ค่ะจะไปทางทิศไหนอ่ะทิศใต้ทิศเหนือ ทิศตะวันออก ก็ลองปรับเปลี่ยนดูค่ะมันอาจจะเป็นการได้ปรับฮวงจุ้ยไปในตัวเหมือนกันนะลองไปปรับกันดูนะคะ ทีเนี้ย แต่ละคนน่ะจะสะดวกทำที่ไพ่แนะนำก็ได้แต่ไม่สะดวกไม่เป็นไรไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนก็ได้ที่คุณเคารพนับถือก็ได้บุญเหมือนกันหมด หรือบางคนน่ะไม่สะดวกที่จะทำบุญโดยที่ไม่ได้ใช้เงินเราก็มีวิธีที่ทำบุญโดยที่ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ค่ะคือการคิดดีพูดดีทำดี การดูแลบุพการี นะการเปิดบทสวดมนต์ในบ้านเองก็ได้ค่ะแต่ทีนี้ไม่ต้องไปเปิดแผลเพื่อนบ้านนะเดี๋ยวมีปัญหาเกิดขึ้นดูคุณสวดมนต์ก็ได้นั่งสมาธิก็ได้วันละ5นาที10นาทีแม้กระทั่ง แรงกายจิตอาสาไงคะ ไปทำได้เหมือนกันทีเนี้ยบุญกุศลเนี่ยมีอยู่รอบตัวหมดแต่เราจะหยิบยกบุญแบบไหนขึ้นมาทำเพียงแต่ขอว่าอย่าห่างบุญอย่าทิ้งบุญบุญเนี่ยจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำเกิดสิ่งดีๆเกิดปาฏิหาริย์กับทุกคนได้นะคะทีนี้มาพูดเรื่องการดูดวงกันบ้าง ก็ อันนี้เป็นประสบการณ์ของตัวเองเนาะเมื่อ20ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นอะดูดวงไม่เป็น เราก็ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ไม่ได้เรียนอ่านไพ่อย่างนี้ ไปนั่งดูดวงเขาก็ทักว่ามีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะต้องตัดเล็บตัดผมใช้เงินอีก 3,000 ซึ่งเราไม่ได้เชื่อการสะเดาะเคราะห์แบบเนี้ยเราก็ไปทำบุญถวายสังฆทานปกติแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิอย่างนี้มาหลายปีมากผลมีว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแต่ผ่านพ้นปัญหาตรงนั้นมาได้นะคะมีคนให้ความช่วยเหลือก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากบุญส่วนที่เราทำนี่แหละอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัว แต่ถ้าทุกคนเจอลักษณะอย่างเงี้ยแนะนำว่า ไปทำบุญกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะไปขอพรท่านไปล้างเท้าท่านนำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาบก็ได้ผ้าถุงแม่คุณนะคะนำมาครอบตั้งแต่หัวจรดไปเท้าดำกันส่วนชายผ้าถุงพกไว้ในกระเป๋าตังค์ได้เหมือนกันแต่นี่คือความเชื่อของคนโบราณน่ะ แต่คิดว่าทดลองทำดูก็ได้เพราะเราไม่ต้องเสียเงินให้ใครเขาหรอก นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งใกล้ตัวคุณก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ สิ่งนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ ก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิละกัน หลักสูตรที่น้าศึกษามาก็เป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนะคะเขาจะมีการเดินจงกรม มีการนั่งสมาธิบริกรรมคำว่าพุทโธเอาไว้ที่ไหนเขามีที่เลือกคือหน้าผากหัวใจท้องคุณชอบเอาไว้ส่วนไหนคุณไว้ส่วนนั้นจะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนคุณทำได้หมดคุณก็ทำกันไว้วันเล็กวันน้อยเหมือนการหยอดกระปุกออมสินค่ะวันหนึ่งกระปุกออมสินไม่เต็มมันที่ไม่ทันเต็มอ่ะทุกคนมีของเก่ากระปุกออมสินไปเนี่ยจะถูกเบิกใช้โดยอัตโนมัติมาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้นจะช่วยเหลือได้อย่างไรคนที่ปฏิบัติจะรู้ส่วนใครเป็นโรคนอนไม่หลับโรคเครียดต่างๆเวลานอนคุณพุทโธไปเรื่อยๆค่ะโรคต่างๆเหล่านี้จะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดี ทีนี้ก็พูดเรื่องกรรมนะคะกรรมเนี่ยมี2ประเภทคือกรรมดีกรรมไม่ดีกรรมคืออะไรกรรมคือการกระทำกรรมของเราคือการกระทำของเราไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเองโดยวิธีไหนตามหลักศาสนาที่แต่ละคนนับถือหลักคำสอนพระเจ้าศีลห้าการสวดมนต์การนั่งสมาธิสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะทำให้สิ่งคุณเจอเบาบางลงไปและเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเองแต่ทุกคนน่ะจะเชื่อจากปากนะอย่างเดียวก็ไม่ได้ทุกคนต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้าช่วยคือการทดลอง สุดท้ายเนี่ยชีวิตคือการเดินทางนะคะถนนของทุกคนเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคนให้ดีที่สุดต่อให้คุณเจอปัญหาหนักแค่ไหนทุกคนสามารถตกกันได้ ปัญหาสัตว์ที่คุณเจอเนี่ยคือแบบทดสอบถ้าคุณผ่านกันไปได้ก็เป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้คุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนเนี่ยจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามวันเวลาที่คุณสะดวกนะคะ จะได้มีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ก็ไว้เจอคลิปหน้านะคะก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาชมคลิปก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ